วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันในคาบที่ เจ็ด นะ คาบที่ เจ็ด ของเราเนี่ยจะให้เป็น mission นะคะ หนูจะต้องแบ่งกลุ่มนะลูก แบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ คุณมีเขียนบอกไว้ให้นะ กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน อืม พอเราแบ่งกลุ่มได้แล้วเนี่ย ให้เราคุยกันปรึกษากัน brainstorm นะ ว่าเราจะเลือกไอดอลคนไหนดี เป็นไอดอลที่ทั้งกลุ่มเนี่ยเลือกแล้วนะลูกว่าเอาแค่หนึ่งคน อาจจะเป็นดารานักแสดงนักร้องนักกีฬาต่างๆนะคะ คือบุคคลที่เขามีชื่อเสียงอะลูก และเขาประสบความสำเร็จในสาขานั้นๆนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง อ่ะ ตัวอย่างของเรามีสองคนนะคะ ข้างล่างนี้คนแรกเป็นผู้หญิงที่เขาเต้น ก็จะชื่อเอริกาเนาะ เอริกา is a freshman อ่ะ เขาก็บอกว่าเอริกาน่ะเป็นใครนะ เรียนอยู่ชั้นอะไรนะ She has been studying dance for five years แล้วก็บอกว่าเนี่ย อ่า เขาทำไมลูกเรียนเต้นนะ เห็นไหมเขาดูเต้นเก่งมาก เรียนเต้นมาเป็นเวลาห้าปี แล้วก็พูดว่าเขาสนใจ มีความสนใจในอะไรด้วย She interested in learning more about Asia แล้วก็บอกว่า เออ มีสิ่งที่เขาสนใจเพิ่มเติมที่อยากจะศึกษาเรียนรู้น่ะ คือการเรียนนะ เรียนรู้เกี่ยวกับเอเชียนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแรก ตัวอย่างต่อมาเป็นผู้ชายลูกชื่อ Mandy Manny is a eleventh grade นะ He has been playing the guitar for eight years เห็นไหม มันคือสิ่งที่บอกว่า เนี่ย เขาว่าใช้เวลาในการเล่นกีตาร์เนาะ เล่นอย่างต่อเนื่อง เล่นมาแล้ว ฝึกฝนมาแล้ว เป็นเวลา แปด ปี He ha he's hoping to get into school แล้วก็พูดถึงความคาดหวังเนาะ หรือสิ่งที่เขาสนใจในอนาคตนะ ความต้องการของเขาว่าในอนาคตเขาจะทำอะไรนะคะ ดังนั้นเวลาหนูเลือกไอดอลเนี่ย อ่า หนูจะต้อง present นะ present งานหรือ present ไอดอลที่เราเลือกเนี่ยในคาบหน้านะคะ ในครั้งหน้าที่เราจะได้เจอกันทุกกลุ่มจะต้อง present ดังนั้นเวลา present น่ะ อยากให้นักเรียนนำข้อมูลไอดอลที่หนูเลือกเนี่ยลงในกระดาษ present งานนะคะ เพื่อที่เวลา present ครูเมย์เก็บภาพนะ ขอเก็บภาพวิดีโอตอนเราพูดเนี่ย มันจะได้มองเห็นชัดนะคะว่าไอดอลของเราเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไงนะ แล้วก็ เวลาเรา present น่ะ คือบางคนน่ะอาจจะ present ไอดอลที่เพื่อนๆไม่รู้จักนะคะครูเมย์ก็อยากให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกรูปภาพหารูปภาพไอดอลเนาะ เอาให้ใหญ่นิดนึงนะคะ หนูจะวาดจะปริ้นจะอะไรก็ได้ตามที่หนูสะดวกนะลูกนะ แต่ว่าเอาให้มันสวยสมบูรณ์นะลูก ต่อมา ข้อมูลที่จะต้องใช้ในไอดอลของเรานะ แน่นอนก็ต้องมีชื่อจะได้รู้ว่าไอดอลของเราคนนี้ชื่ออะไรนะคะ คราวนี้ไอดอลบางคนไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะ เขาอาจจะทำอาชีพ หนูก็จะต้องพูดถึง career ก็คือชื่ออาชีพว่าเขาทำอาชีพอะไร แทนว่าอยู่ชั้นเรียนอะไรเนาะ แทนเหมือนในตัวอย่าง แทนไปได้เลย คราวนี้ สิ่งต่อมาคือ skill skill ก็คือความสามารถที่เขามีเนี่ย เขาอะใช้เวลาในการฝึกฝนนะคะ ว่าใช้เวลาในการฝึกฝนมากน้อยแค่ไหน วิธีการเขียน skill เนี่ยก็ดูตัวอย่างอันนี้เลย ก็คือตรงที่ he has been playing the guitar for eight years เนี่ย อย่างเช่นถ้าไอดอลหนูเป็นดาราเนี่ยหนูก็ต้องไปหาข้อมูลเนาะว่า เออ ดาราที่เราชอบเนี่ย เขาใช้เวลาเรียนการแสดง ฝึกซ้อมการแสดงมา ฝึกมานานแค่ไหน ฝึกมาแล้วกี่ปี โดยใช้โครงสร้างแบบนี้นะลูก present perfect continuous ในการบรรยาย ถูกไหม ต้องใช้ present perfect con ในการบรรยาย เนาะ ก็คือโครงสร้างที่หนูเรียนมาพวก ing นั่นแหละ ต่อมาก็คือต้องพูดถึงสิ่งที่เขาสนใจลูก interest อะไรข้างหน้าล่ะ สนใจที่จะทำอะไรข้างหน้า ที่จะต่อยอดว่า เออ เนี่ย เราจะเอาความรู้ความสามารถเนาะ ไอดอลคนนี้เขาจะเอาความรู้ความสามารถที่เขามีเนี่ยไปทำอะไรต่อนะคะ เด็กๆอาจจะต้องไปดูในบทสัมภาษณ์หรือค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ดังนั้นไอดอลที่ลูกเลือกมาเนี่ยควรจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนิดนึงนะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลย เราจะหาข้อมูลเขาลำบากนะคะ ไม่ครูเมย์อยากให้เป็นไอดอลที่ต่างประเทศนะลูก ไม่อยากให้เอาเป็นคนไทย อยากให้เราหาหัด หัดมีแรงบันดาลใจจากทั่วโลกนะลูกนะ คราวนี้กำหนดการหรือวิธีการ present นะคะ เวลาเด็กๆจะ present งานเนี่ย อันดับแรกเด็กๆก็จะต้องทำไมลูกออกมายืนนะคะ greeting ทักทายนะลูกนะ อันดับแรกลูกต้องทักทายก่อน ทักทายครู ทักทายเพื่อน สอง introduce yourself ก็คือแนะนำตัวเองว่าหนูชื่ออะไร นะ introducing หนูอาจจะบอกเป็นชื่อเล่นก็ได้ I am แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นก็ได้คุณไม่โอเคนะ ต่อมา สาม เนื้อความหรือข้อมูลที่หนูใส่ไปใน Idol เนี่ย หนูควรจะต้องแบ่งข้อความที่เราจะต้องพูดนะ เวลาเด็กๆจะพูดเนี่ย มันก็จะต้องแบ่งว่าใครพูดอะไรยังไงถูกไหมคะ แต่ครูเมย์อยากให้เนื้อความเกี่ยวกับไอดอลเนี่ย ให้สมาชิกทุกคนมีโอกาสได้พูดนะคะ ว่าไอดอลของเราเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะ ดังนั้นมี ห้า คนข้อมูลที่ใส่ไปในโปสเตอร์เนี่ยโปสการ์ดของไอดอล present งานเนี่ย อย่างน้อยมันก็ต้องมี ห้า อัน ห้า ประโยค เพื่อให้มันแบ่งออกมาแล้วมันเขาเรียกว่ามันได้เท่าๆกันถูกไหมคะ คราวนี้เวลาเราจะแนะนำตัวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องพูดหัวข้อนะ ก็จะพูดว่า I am going to present นะลูก I am going to present about นะ ก็คือฉันกับพวกฉันกำลังจะนำเสนอเกี่ยวกับอาอาจจะเป็นชื่อ idol scrapbook เนาะ ชื่อตรงนี้ก็เป็นชื่อ idol ของลูกเนาะ scrapbook นะคะ อันนี้หนูก็ หลังจากนี้หนูก็เริ่ม present ได้เลยว่าเราเขียนว่าอะไรนำเสนออะไร และสุดท้ายก็ใช้คำว่า thank you for attention นะ thank you for attention ก็แปลว่า ขอบคุณนะ ที่เข้ามาร่วมฟังร่วมชมนะคะ อันนี้ก็จะได้การนำเสนอนะ ซึ่งวันนี้คาบที่เจ็ดหนูก็ตกลงเลือกกลุ่มเลือกไอดอลค้นหาข้อมูลเลย และพิมพ์ชื่อนะลูก พิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อจองนะคะ อย่าลืมจองนะลูก ก็คือพิมพ์ชื่อสมาชิกกลุ่ม จองลำดับการ present ภายในคาบที่เจ็ดเลยนะคะ และครั้งหน้าก็คือคาบที่ห้าของวันพุธหน้าเนาะ ลูกจะต้อง present ตัวนี้ ทุกกลุ่มต้อง present ถ้าไม่ได้ present ในคาบนั้นจะศูนย์คะแนน โอเคนะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไร หนูก็สามารถพิมพ์ถามในกลุ่มได้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ